สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เปียกนะ อยู่กับพี่เปียกพี่เปียกมาเยี่ยมโอ้ยไม่เจอกันเป็น10 ปีนะ
20
10 ปีแต่คบกันมา20 ปีแล้ว
อืม
แต่ว่าเนี่ยไม่ได้เจอกันเนี่ยร่วม10 ปี ก็มาเยี่ยมน้องๆมาดู กิจการของน้อง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งเนาะ
เออมาดูความมั่งคั่ง
ก็ทำไปแหละเรามือสมัครเล่น เงินเดือน 7-8 หมื่นไม่เอาแล้ว ลาออก early เข้าโครงการ early หมดหนี้หมดสินก็มา สร้างอาณาจักรสร้างธุรกิจของตัวเองเนาะ ประสบการณ์ด้านงานอสังหาที่ดินแล้วก็บ้าน จัดสรรอะไรจากที่ดินแปลงย่อย ให้ลูกค้ามาซื้อทั้งเงินสดเงินผ่อน ตอนนี้ก็มีอาณาจักรอยู่ประมาณ 70-80 ไร่นะครับมีบ่อลูกรังธุรกิจ เกี่ยวกับการสร้างบ้านขายด้วยแต่หลักๆเลยคือการ ทำที่ดินจัดสรรนะครับแบ่งล็อก ขายอยู่ก็มีลูกค้าให้ความสนใจ ก็มาเป็นลูกค้าเนาะผ่อนก็เรียกว่าเป็นธุรกิจ ที่ดินออนไลน์เนาะ ก็ ประสบการณ์ประมาณ10 ปีก็มองว่าไปรอดโอเคอ่ะตอนนี้บ๊ายบาย ครับสวัสดีครับทุกท่าน ผมสงกรานต์นะสงกรานต์จีนเท่หรือว่าคุณโกนะครับ10 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกับ พี่เปียกนะครับ แต่ว่ากับพี่เปียก แล้วก็ ทีมงานที่เจ้าคุณทหารนะครับก็คบกันมาได้20 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยเล่น อินเทอร์เน็ตกันใหม่ๆแล้วก็อินเทอร์เน็ตสมัยนั้นก็ 56K สมัยโบราณนะ จนมาถึงทุกวันนี้ ครับ20 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้สื่อต่างๆก็ทันสมัยสื่อออนไลน์ ผมเองก็ปลีกตัวกลับมาอยู่ที่สิงห์บุรีบ้านเกิดนะครับ ที่ผ่านมาก็ย้อนไป10 ปีเนี่ยตอนนั้นก็เจอกับพี่เปียกก็มาเที่ยวสิงห์บุรีกันแล้วผมก็เริ่มทำธุรกิจที่ดิน นะครับ ผ่านมาได้ประมาณ10 ปีก็มองเห็นโอกาสนะครับก็เลยออกจากงาน early ออกจากงานนะครับได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจ ที่ดินออนไลน์แล้วก็ทำบ้านด้วยนะครับ ก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวจนถึงทุกวันนี้ก็ คิดว่า มีรายได้ นะครับ เพียงพอสำหรับเลี้ยง ตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ดูแลแม่ด้วย วันนี้ได้มีโอกาส นะครับ นำ บ้านนะครับที่ทำไว้เป็นลักษณะบังกะโลนะครับอยู่ติดสี่เลนเนี่ยฮะอยู่ใกล้ปั๊มพีทีเนี่ยห่างจากตัวเมืองสิงห์บุรีศาลหลักเมืองประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับ ก็เลยทำให้ พี่เปียกได้รับความสะดวกก็เลยมาเจอกัน ก็เลยมาลองดูซิว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็ทำสื่อออนไลน์กันอย่างนี้นะครับในยุค สมัยก่อนนะครับ แต่มาทุกวันนี้โอ้เดี๋ยวนี้มันอินเทอร์เน็ตเนี่ยโดยใช้ World Wide Web เนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่คนจะสนใจแล้วมาเล่น Facebook มาเล่น LINE เล่น TikTok กันนะครับในยุคนี้ ผมเองก็เข้าสู่วงการอสังหาได้10 ปีนะครับ ตอนนี้ 5 ปีแรกนี่ก็ มีคนมา สัมภาษณ์นะครับ ไปออกรายการ ช่อง อมรินทร์นะครับ จาก 40,000 บาทเป็น 20 ล้านนะครับ ใช้เวลาเพียง 5 ปี อันนี้ มันก็ผ่านมาอีก 5 ปีเป็น 10 ปีแล้วตอนนี้ก็มี ทรัพย์สินมีที่ดินมีบ้านอยู่สักบ้านในก็10 กว่าหลังครับ ที่ดินก็ประมาณ 60-70 แปลงนะครับ ประมาณ 70 ไร่ มีธุรกิจบ่อลูกรัง มีการทำบ้านเดี่ยวขายนะครับ ที่พิษณุโลก แล้วก็ในสิงห์บุรีก็ซื้อบ้านไว้ประมาณ 7-8 หลังนะครับ ก็ให้เขา ผ่อนระยะยาวนะครับ เราเป็น banking เองนะครับ เป็นไฟแนนซ์เอง ก็ผ่อนตรงกับเรานะครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็ มาทักทายกันเนาะในยามค่ำฝนฟ้าตกต้องขอบคุณพี่เปียกที่เอาฝนมาด้วยนะครับ ไปนั่งทานอาหารกันที่ร้านเต็กโต้รุ่งนะครับ ที่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในตัวเมืองสิงห์บุรีนั่งทาน ข้าวต้มกันนะครับ ท้ายนี้ก็คิดถึงทุกท่านนะครับ แล้วก็ คนที่เป็นลูกค้าด้วย แล้วก็คนที่สนับสนุนนะครับ ที่เคยรู้จักมักจีกันนะครับ ตอนนี้ก็คุณบึกก็ยังอยู่ระยองนะครับ พี่เปียกก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถว เทคโนโลยีนะครับ เจ้าคุณทหารนะครับ ส่วนผมเองก็อยู่สิงห์บุรี วันนี้ได้เกียรตินะครับต้อนรับพี่เปียกนะครับ มาเที่ยวยังสิงห์บุรีก็เปิดบ้านให้การต้อนรับ แล้วก็ฝนฟ้าก็ตกดีครับ อากาศเย็นสบาย สำหรับตอนช่วงนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ